สวัสดีครับ วันนี้รุ่งอรุณ lifestyle นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับลังลุ้นรุ่นเจริญพรกลางนะครับลังลุ้นออกมาแล้วหลังจากนำฤกษ์ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ได้ลุ้นกับผมนะครับ จริงๆเรามี <coughs> มียอดเยอะนะครับ อยู่ประมาณสามลังก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ขายไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาแกะนะครับ เราจะมาแกะ เพื่อคลุกนะครับ พระให้ทุกคนได้เล่นนะครับ ได้ลุ้นกันจริงๆนะครับสำหรับท่านใดที่ มียอดจองกับผม ตัวนี้ไม่ไม่ได้ค้าให้นะครับ เป็นเป็น ไอองค์ไอของแถมนะครับ หรือว่าสมนาคุณยกลังนะครับ ก็มาเปิดดูนะครับ ว่าลังนี้เขาจะมีทำตำหนิอะไรมาหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ไม่เห็นนะครับ เพิ่งแกะ แกะกันสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ไม่เหมือนชุดอื่นนะครับ นี่นะครับ เต็มร้อยนะครับ ก็ประมาณร้อยเหรียญนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีหน้าทองคำมีเนื้อเงินอะไรนะครับ ในใบรายการเดี๋ยวต้องดูอีกที เดี๋ยวผมคะให้ดูนะครับ ท่านใดที่จองลุ้นกับผมนะครับ ได้ลุ้นจริงๆแน่นอนนะครับ พระไม่มีตำหนินะครับ รุ่นนี้เขาสร้างไม่มีตำหนินะครับ วันนี้ก็ท่านใดที่มียอดก็ยินดีด้วยนะครับ รุ่นนี้พระบอกเลยว่าพระสวยมากนะครับ นี่นะครับ เจริญพรกลางร้อยปีนะครับ อันนี้เป็นดำริของหลวงพ่อเลยนะครับ หลวงพ่อให้สร้างนะครับ รุ่นนี้ ร้อยปีเจริญพรกลางพระสวยนะครับ เดี๋ยวใครที่มีรายการลุ้นกับผมก็รอรับได้วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ